อ่ะ
อ่าเปิดออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่ะข้างในคือว่าอะไรอุอุอุให้คำเมียงหัวใจ
อุให้คำ
อ่าทำวิธีการกิน
จังหวัด อยู่จังหวัดใด
โอ้โหเอามันคือจังเป็นแนวนี้ไอ้
ไม่ต้องเคาะซ้ำดึงออกมาจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอิญอ่าน
เออนั่นแหละมันก็เป็นแก่
คือ
ต้องเนาะอีพอ
เอาไม่ได้กดกันเอา อุ้ยกิน
กินให้แม่กินทรมาน
มามาดมลองมาดมดิสมิลได้กินไหม
เอ๊ะกินยี่
เอาน้ำขวด
ทำทำไมวะ
ขวดนำมาเทใส่
ทำไมวะ ทำไมวะ ทำไม
เอาเอาน้ำใส่ จับให้น้องนะที่รัก
อย่าเอาน้ำเย็นนะ
เออน้ำธรรมดาเลยนะ
โอ้
ไว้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 เฮีย
ใส่หลายปานไหนนี่
สลายให้มาเพิ่น
ไอ้เบิ้งไอ้ก็คือบ่เห็นมันก็คือ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
ลองดูดเบิ่งเป็นจั่งใดบัด
รสชาติบอกบอกสิอธิบาย
เห็นบอบอกมันต้องดูดโดดโดนแกบแน่นอน
ยังเพิ่นมันอุ้ยอุ้ยบอ
บอมันดูดโดนแกบว่าจอยโทรมียังถิ่มสั้น
เออโดนแกบอยู่จะจิ้มเบิงมันแต่มันไม่ได้ออกฤทธิ์มันหอมคือพี่นาชิมดู
แกบนั่นตัว เฮ้
หมอ
ทำมาประทันออกฤทธิ์บอบ่บอ
อันนี้ นี่ชิมเบิง
มันประทันออกฤทธิ์กันจะพันอยากตัว
มันมันกินคือข้าวละหมากนั่นแหละ
ประมาณจักห้าถึงสิบนาทีที่น่ะนะ
เออ
อ่ะ
ใส่ซุกี้มั้งใส่ใส่พวกแจแบบนี้
สุกี้
<laughs> ซุกี้พวกแจพวกนี้เขาเติมอะไรนะ
สุกี้อย่างมันเป็นแบบนี้
ไม่
อะไรสุกี้
ไม่ซุกี้สาเกอะไรมั้ง
สาเก
เอ็งยังสุกี้
กินกินเหมือนสุกี้โอเคจบอ่ะอ่ะ
บอ
one two อ่ะ
อืม
อู
หวานแล้วออกแล้วเนาะออกฤทธิ์แล้ว
อ่ะอ่ะแล้วเอาครั้งแรกของคุณอำนาจเป็นยังไง
แต่ข้าเป็นข้าเป็นเมาโอเค
มันเป็นรสชาติแบบไหน
ขมขม
ไม่
ขม
มันหอมพวกคน
จอยไปเป็นอ่ะรสชาติของ
มันหวาน
ความรู้สึกของเธอเป็นแบบไหน
ถ้าพี่สาวถ้าพี่สาวเต็งเนี่ยเนาะ
หวาน
ไอ้ก็หวาน
อย่าดูดอย่าดูดแกบ
กินกินอันนั้นมันมาละ
กินอย่างขึ้นมา
อ่า เอียนะ
กันกัน
ไม่เหมือนสาโทนั่นแหละ
เอามาพี่เบิ่งชิมเบิ่ง
ดีลี อ้าวเจอว่าเมาจากไหนกันเมาอ้าวอ้าวอ้าวค่ะเมาค่ะมา
อย่าจะ เอาเอาเอาค่ะ
เมาค่ะ
อืม
หวาน Come on say it พูดเลยหวาน หวาน หวานบอก
จอยกินคนเดียวเลย
เย้
หวาน